เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง ในปัจจุบันเมืองเชียงรายของเราได้มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมาก ทั้งในด้านภาษา การแต่งกาย และวัฒนธรรมการฟ้อนรำต่างๆนะคะ และได้มีการนำเอา ค่านิยมจากต่างชาติมาใช้ในการฟ้อนรำ จนทำให้ค่านิยมวัฒนธรรมล้านนาแบบดั้งเดิมนั้นอาจเลือนหายไป ฉะนั้นเราจึงควรอนุรักษ์และฟื้นฟูวัฒนธรรมนี้ไว้ เพื่อระลึกถึงพ่อขุนของเรา ท่านผู้สร้างเมืองเชียงรายของเรามาแล้วถึง 750 ปี เรียนท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เหล่าคณาจารย์ คณะกรรมการ และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน และสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคน พวกเราตัวแทนจากโปรแกรมวิชาเศรษฐศาสตร์ธุรกิจค่ะ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังการแสดงจากพวกเราได้แล้วค่ะ เชียงรายชายแดนเรียมเคียงเพื่อนบ้าน รวมเผ่าพันธุ์ล้านนาเหนือประเทศ พม่าลาวเข้าเชื่อมเหลื่อมขันเกต สามประเทศรวมเขตนามสามเหลี่ยมทองคำ แม่กกเกี่ยวเชี่ยวไหลสายโลหิต เส้นชีวิตแม่น้ำเมืองรุ่งเรืองล้ำ สร้างตำนานยิ่งใหญ่ให้จดจำ วัฒนธรรมสามแผ่นดินถิ่นไทยเดิม พืชเมืองหนาวหลายหลากพันธุ์ช่างสรรหา ปลุกชาวเขาเข้ามาพัฒนาเสริม พืชผักออกดอกไม้งามซึ่งยังคง สมประสงค์ตามจิตมิเสื่อมคลาย แต่บัดนี้วัฒนธรรมทั่วทุกทิศ เข้ามาเปลี่ยนความคิดผิดใจหมาย ทั้งภาษาการกินอยู่การแต่งกาย เริ่มเสื่อมคลายความดีงามของล้านนา
ถ้าเพลงมันม่วน โอ้ละนอ ดวงเดือนเอ่ย พี่มาเว้า รักเจ้าสาวคำดวง โอ้ว่าดึกแล้วหนอ พี่ขอ ลา ลวง อกพี่ เป็นห่วงรัก เจ้าดวงเดือนเอ่ย
โอ้ สาวเสียงควงสาวบ้านเฮา เครื่องแผ่นดินอันแสนฮักแพงของภาษาลาวผู้อาจหาญ ยังมีสาวสวยงามเหลือเกินเสินแม่เสิน อายทหารพนักงานทั่วหน้าเสินมาแวยามสาวเสียงควงมาแวเบิ่งจากมือจากวัน เมื่อฮอดยามเข้าในนาเขียวลักลงทุ่ง ป่ามันดงให้สาลีเขียวขึ้นอยู่โนนภู ไปก็น้องว่าสาวบ้านเฮาจะได้เก่งแท้นา เฮ็ดนาก็ได้ไปลำเลียงก็เก่งสาวเสียงควงจิตใจก็ใส ดังน้ำนวลความลิ้นไหลเท อยู่กองห่มแปงลมพัดที่วอนหน้าอ่อนซ้อนแม่สาวกองล้อนแมงกองห้อยสิโจ มิลิแตความฝึกแอบวิชาทหารเพื่อต้านทานกับโจรอาคาเมริกา โอ้ สาวเสียงขวางสาวบ้านเฮา สมที่เป็นหญิงหนุ่มลาวที่อาจหาญสมเป็นลูกหลานของประชาชน เหมือนนกแอ่นบินเจิดทั่วเมืองลาว น่าฮักแท้แม่สาวเสียงขวาง หน้าสวยๆ ตาดำๆ คอกลมคิงบา ตาไทยเอิ้นยิ้มแย้มแจ่มใส ความก้าวไป ตามเส้นทางปลดปล่อยประเทศชาติ ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดภาคใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัย ก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน สาบาน สาบานต่อหน้าหลวงพ่อ สองคนดังธูปเทียนที่ต่อ หวังพรจากคุณหลวงพ่อ บนบานขอความรักยั่งยืน เพลิดเพลินไปเดินด้วยกัน จากหมายฝันหัวเราะไทยทัน หยอกเย้ากันที่ช้าสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันไม่ต้องมีพระการ เจาะรูปที่ต้นไม้แอบฟัง ทุ่งโด่งดังที่วัดขายยา ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า วันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่า งานวัดมีแต่ความว่างเปล่า ฉันมาถามข่าวเธอเสียมซี เพลิดเพลินไปเดินด้วยกัน จากหมาย จะโดนลิขสิทธิ์เพลงมันเนี่ย
อีสานบ้านนามาอยู่กรุงจากเมืองกรุงลุยลายชัยภูมิบ้านนาที่จากไกลบ่ได้มาจากจรกลางคืนนอนฝันฉันก็ยังอาวรณ์ฝันละก่อนนอนฉันอาวรณ์อาลัย อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลละหัวใจไม่ห่างคิดฮอดแดดทองบางคิดฮอดตอนนางนอนร้องเพลงหนุ่มเมืองกรุงวุ่นวายทลายใจบ่ได้เคยหวั่นเกรงอยู่บรรดาป่าดอนเที่ยวกลางแรงบ่ได้เกรงที่ใครยังคงจำเสียงสำเนียงไทยกล่อมใจบ่เคยเปลี่ยนไปและหัวใจนั้นเหนียว อยู่กรุงและหัวใจแห้ง อยู่กรุงและหัวใจแห้งผู้สาวลูกคนนี้ยังบ่เคยใจตัวเอง ไอ้ซุกไอ้จ้าไอ้น้องไอ้น้อง
เสื้อแดงกับเสื้อส้มนะ เสื้อแดงเสื้อส้มใกล้ๆกัน แหมสาว2,000 ปีของคณะ ชมนะคะพี่ชม
ขอสักการะพระธาตุเจ้า ดอย ตุง
พระมรกตสูง ซึ่งสถิต เจียงไฮ้ 750 ปี พระบารมี มังราย มังกละเจียงไฮ้
ที่เลิศล้ำ ล้าน นา
เป็นเวียงใหญ่ ในล้านนา
สืบสายนาคพันธ์สิวนวัดพารา
ที่รักงามยามสืบมาเป็นแก้วฟ้าเวียงงาม
เผ่าพันธุ์โยนกเชียงแสนเก้าเก่าแคว้นเมืองยวน
สมตั้งควรแผ่ขยายพารา
เป็นเวียงน้อยใหญ่น้ำกกน้ำสายนารา
น้ำลาวน้ำผ่านทางฟ้าดังสวรรค์ลาเจียงไฮ้
ไหวสาพญามังรายมหาสมัยล้านนา
เป็นเวียงพาราเวียงแห่งฟ้ามาดล
ทองเมืองใหญ่สว่างสวัยในสกล
เฉลิมมณฑลมหาราชเจ้าไทย
นครเชียงรายเป็นบุญได้เกิดมา
สมโภชา ราช่วยฟ้ามา เมือง
750 ปีงามสลี
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโปรแกรมวิชาเศรษฐศาสตร์ธุรกิจครับ โอ้โหมาหรือเปล่าหรือว่าสื่อใหม่จะรักษาแชมป์ไปได้
แล้ว รักษาแชมป์